ก๋วยเตี๋ยวไก่
<laughs>
มาละ
มาละก็ เอ้า
เอ้า ผีหลอกใคร
เพื่อน <laughs>
แป๊บนึงนะ
กรีดด้วยอ่ะ
โอ้โห แล้วกู ถอดนกไป
The Bright The Bright มามามา The Bright มา เอ๊ะ มาปะวะ อ๋อ ไล่เพื่อน ไล่เพื่อน
กูถอดนกออกตาเมื่อกี้นี่เลย จะตีผมแล้ว
อยู่กับใครคุณส้มเหรอ
ตี อยู่กับผม
ตามไหมตามไหม
ตาม
ที่ดีมันเอาสุกเลย
นี่ไงสัตว์ ขอโทษที่หยาบคายครับ คุณผู้ชม
<laughs>
ผมไม่ไหวกับตัวนี้จริงๆ
ใจ
แล้วผมโดน แล้วผมโดน
inner
ผมโดน แล้วผมโดน แล้วผมโดน แล้วมันไม่เอาเพื่อนด้วย
<laughs>
คือเพื่อนนั่งอยู่อ่ะ มันไม่เอาเพื่อนอ่ะ คิดว่าไงทุกคน
คิดว่ามันจะเอาให้คุณส้มล้มไม่ได้
คนดูครับ คนดูครับ ช่วยผมด้วยครับ คนดู
<laughs> คนดู
คนดูครับ
อยากไปช่วย
นี่ไงครับ คนดู
อยากไปช่วยแต่เครื่องมันจะเสร็จ ขอเสร็จก่อนได้ไหม
คนดู แล้วผมจะล้มใน ใน ใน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 ใต้ดินไม่ได้
ขอเสร็จก่อน ขอเสร็จก่อน
คนดู
คนดูคือใคร
ผมลากใส่เพื่อน ผมลากใส่เพื่อน
โอเคเพื่อนรับแล้วไปหนึ่งหนึ่งชัวร์ มามามาผมมาแล้วผมมาแล้ว พอรปภเสร็จยังไงล่ะ
ผมลากใส่เพื่อน มันจะเอาผมจริงๆทุกคน
ไหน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  โอเคผมเห็นคุณส้มแล้วผมเห็นคุณส้มแล้ว คุณส้มแล้ว
ผมรอตรงไม้เลย ผมไม่กล้าไปไหนเลย
ไอ้ไล่ผมแล้วไล่ผมแล้ว
โอเคจริงเหรอ
เอ้ยมันอ้อมมันอ้อมมัน มันเดินมาเหมือนจะไล่นะ
จริงเหรอ แล้วมันเป็นอะไรกับกูเนี่ย
ตามอยู่ตามอยู่
ไอเดอะไบ
มันเห็นคุณส้มไงมันก็เลยไล่
ไอ้ควยเอ้ย ควย
เฮ้ยใจเย็น
ครวย ครวย
อ๋อครูไว
ครู ครู ใช่ teacher อะ
ระวังระวังระวัง โอเค
ผม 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 แล้วผมพับแม่งเลย ไม่สนใจใครหรอก
อุ้ยโห
แล้วผมก็ไป
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนไอ้ยี่ขนาด
ไม่เปลี่ยน
ขนาดตีผมมันยังไม่เปลี่ยนเลยอะ
มันเป็นเชี่ยอะไรกับผมไม่รู้
ยอดเลยคุณส้มเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ ทืบไม้ทืบไม้ ทืบไม้ละทืบไม้ละ
ผมฉืก แล้วผมฉืก
ยังตามอยู่ยังตามอยู่ยังตามอยู่
ไม่ทัน ผมไม่ทัน
เข้าไม้ทันไหม
ไม่ทัน แต่ผมแต่ล้มตรงไม้เลย
โอ้เสียดายว่ะ
แต่ล้มตรงไม้เลย มีเพื่อนรอพับไม้อยู่
อ่าฮะ
มัน มันไม่กล้าอุ้ม มันไม่กล้าอุ้ม โอ้ เอาละครับ คุณผู้ชม นิวสันจูไปสามเครื่อง
<laughs>
อุ้มสวย
ลงไหมลงไหม สวย
เดี๋ยวไปเลยจ้า
ว้าได้ต่ออีกยกหนึ่ง
รอ
ผมมีบล็อกและมีเข็มฉีดยา
โอ้โห มันเอาผมเลย
เข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้
มันเอาผมเลย เข้าอยู่ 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 <laughs> สวยเว้ยมันมีเพื่อนลอยคนนึง มันมีเพื่อนลอยคนนึง นึกว่าจะพับไม้ผม ตกใจหมด เปิดตู้กรีดแม่งเลยละกัน ไม่ต้องกลัวเพื่อน แค่กรีดเอง แค่กรีดเอง อย่าตื่นเต้น
เอายาป่ะเอายาป่ะ ผมฉีดยาไปแล้วอะ
พับไม้ผมเพื่ออะไร
โดนอุ้มเหรออู้ขอโท้ษ
โอ
ไอ้เหี้ยผมไม่น่าโง่เลยว่ะ ผมจะกด
<laughs>
spacebar ยา
ย่าปักมาแล้ว
โหเสียเสียเข็มฟรีกระเป๋าม่วง <laughs>
ใช่เสีย เสียเข็ม เสียไม้ เสีย เสีย เสียเฟสด้วย ไม่เป็นไรนะ
เสียทุกอย่าง
สู้ เพื่อนอยู่ไหนวะ อีกคนนึง มัน แล้วมันเฝ้ากูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเป็นอะไรอะ killer มันไม่ให้รอดเลยเหรอ
มันคงแบบ
มึง มึงเป็นอะไรเนี่ย มึง add Steam กูมาดิไอสัตว์
มันคงด้วยความที่แบบว่า กว่าจะได้แขวนแรกนานเกินไง
ดูดิ มันเป็นเชี่ยอะไรก่อน
เพื่อนดึงหรือว่าหลุดฮุกอ่ะ
โทรไปบอกมันดิ
เพื่อนเพื่อนดึงหรือหลุดฮุกอ่ะ
เพื่อนดึง
แต่ผมขอฮิวตัวเอง
ไอ้เชี่ยนี่
โอ้ ขออภัยที่ล้มไม้ จะมาชดใช้คืนอยู่ไหน
รถเหลือง มันจะเอาสองเฟส แต่ผมมีปักหลังพี่เปอร์ ผมจะ ผมจะให้มันตี
อ่าฮะผมว่าถ้าล้มมันก็ไม่ไม่อุ้มหรอกดูทรงเนี้ย
ผมจะแกล้งหนีมัน ผมจะแกล้งหนีมัน
จริงๆต้องเข้าตู้ต้องเข้าตู้ให้มันจกอ่ะ
อุ้มกู
อ้าวอุ้มโอเค
นี่ไงสัตว์ มึงมานี่ดิ มึงเป็นอะไรกับกู มึง add Steam กูมา ถ้ามึงดูช่องกูอยู่
<laughs>
นี่ ล้มเลย
อุ้มป่ะ
อุ้ม สวย
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไม่ทัน
ขอโทษครับ
มันหรือมันเอาโมลิมาวะ เพื่อนทำแบบนี้กูตายนะเพื่อน จริง
กลับเหรอโอ้มันกลับจริงเฮ้ย คุณส้มมันไปทางคุณส้ม
เฮ้ยพี่เปอร์
ครับ
ตาย มันเอาผมจริงๆ
เออเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบังนอนให้เดี๋ยวผมบังลงไปเลย
มันเป็นอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยังไปอีก
กูเลี้ยวเลย กูเลี้ยวเลย
โอเคโอเคโอเค
กูเลี้ยวเลย เพื่อนบัง เพื่อนบัง เออ เจบังอยู่
<laughs> โอเคอีจุนจินบังให้
<laughs>
บอกไว้บอกไว้ นี่กูดูอะไรอยู่เนี่ยนี่กูดูการละเล่นอะไรอยู่เนี่ย บอกไว้เจฟบอกไว้เดี๋ยวไปดึงให้
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
เอ่อมีไม้ข้างบน โอ้โห
นี่ไม่เสร็จเหรอโหเสียดายว่ะเก้าสิบเก้า
ใช่
โหลุกลุกโคตรเยอะอะ ร้อนเลยร้อนเลย
อ้าวไล่คนไม่ทุบเครื่องเหรอ
รอดนะ จะได้พิมพ์ easy
โอเคครับ
สวย
ที่เริ่มขึ้นแหลกด้วยนะ
เอาไอ้เจฟต่อ เอ้ยไม่ไม่ไปประตู ประตูพี่เปอร์เลย
อ้าวเหรอ
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ประตูพี่เปอร์ว่ะยูจิน ดูผิดคน
ประตูผมโคตรไกลอ่ะล่างสุดเลย
อืม อยู่อยู่อยู่ยูจินลากเข้าบ้านใหญ่ แต่มันไม่ตาม กลับมาอุ้มเจฟ
จะช่วยเพื่อนหรือจะหนีออก
ยูจินอยู่ในบ้านใหญ่
คุณส้มให้ให้ช่วยเพื่อนหรือให้ออก
ไปฮิวกันก่อนก็ได้นะ ยังมีเวลาประตูยังไม่เปิด เพื่อนเปิดอีกประตูนึงอยู่ เฮ้ย เกือบหลุด มันไปประตูยูจิน
ครับ
คิดว่ายูจินน่าจะออก ไม่วะ เฝ้า
ถ้าผมช่วยมันผมก็ร่วง
ยูจิน ยูจินอ้อมมายูจินอ้อมมาอยู่ตรงบ้านใหญ่พี่เปิ้ลมาฮิวกับมันได้เอ้ยยูจินฮิวอยู่ยูจินฮิวอยู่ใจเย็น
อยู่ตรงไหน
เอออยู่ตรงฮุกที่ส้มตาย
กำฮุกไหนวะข้างหลังนู่นเหรอ
นั่นแหละตรงไปน่ะใช่ใช่ใช่อยู่อยู่หลังบ้านอ่ะตรงไปเลยทะลุไปเลยเจอเลย
อยู่หลังบ้านเหรอ
ใช่นั่นแหละเห็นปะ
โอเคแล้วมันเปิดประตูทำไม
เอาช่วยคนเดียวไม่ได้นะช่วยใช้กล่องให้อันที่เหลืออยู่หน่อยนึง
เข้าไงดีครับแยกกันเข้าหรือเข้าพร้อมกัน
ช่วยช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยประตูอยู่แถวรถเหลืองอ่ะพี่เปอร์น่าจะใกล้กว่าประตูพี่สวย
รถเหลืองเหรอ
ใช่ไหมวะฝั่งนั้นแหละเจฟมันจะตายเจฟเป็นเป้าหมายไม่ไม่ทันว่ะเจฟตายสวยเจฟพับ
เหตุการณ์เป็นไงไม่รู้กูออกละ
เจฟอยู่หน้าประตูสวยเฮ้ยเคียออกได้สวยเจฟ
ออกได้ไหม
ได้
สุดยอด
สวยสัตว์กูรอคำนี้มานานละ
กะจะให้มันออก <laughs> ใส่เยอะๆใส่เยอะๆคนล้มอย่าข้ามได้กระทืบซ้ำ
แม่งอย่างเดือดเลยเป็นที่อะไรไล่กูสี่เครื่องมึงก็ไล่กู
<laughs>
พอเอานกออกก็เจอกรีดเมื่อคืนนี้คืนนี้เลิกเล่นตอนไหนวะหรือเล่นต่อจำไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ
<coughs>
มา มึงเอากรีดมาเลยนะ อีผี
<laughs>
กูเอานกมา เอานกกระจอกเทศมา มึงกรีดเลย
ผมซ่อมเครื่อง
ใต้ดินอยู่บ้านเล็ก
เครื่องข้างบ้านเล็กโคตร
เอ้ย เนเมซิส
โคตรโล่ง
เนไม่เนเมซิสก็ไอ้นี่ว่ะ อุ้ย ไอ้เชี่ยทำเครื่องระเบิด
เจอกล่องเหรอ
ใช่ เจอกอง นั่น เวเกอร์ เปิดตู้อีกแล้ว เปิดตู้กรีด
อ้าว แล้วมันไม่ไปไล่คนที่นู่นอ่ะ มันดันมาไล่ผมดูผมไปสวนสนุกครับ
ซ่อมอยู่บ้านเล็ก
โอเคมันเลิกตามนะฮะสวนสนุก หัว คนจับเครื่องโดนแล้วเมื่อกี้
ใช่ มันไม่ยอมปล่อยเครื่อง โอเค มันลากออก มันซ่อมต่อ
อืม
ร้อย มันมาแถวบ้านเล็กอะ แขวนเครื่องระเบิด เครื่องบ้านเล็กระเบิด
โอเค ตะขอขาว มันน่าจะมีเก้าวิไหม
ไม่แน่ใจ แต่มันพุ่งมาหาพวกเราเลยนะพวกเราอยู่โซนบ้านเล็ก
อ๋อมันละมัน ระเบิดแล้วถึงมาใช่ป่ะ
ใช่
มันน่าจะไม่มีเก้าวิ น่าจะเป็นตะขอขาวบาร์บีคิว
มันกลับไป มันกลับไป มันกลับไปฮุก เดี๋ยวผมช่วยเพื่อน
เคอยู่กับผมนะ
อุ้ยแค่ผีหลอก ไอ้สัสเจอหมด มาให้กูหิวก่อน
มันมาหาผมที่สวนสนุกไม่เจอนะมันไปแล้ว ไปแล้วนะทิ้งแล้วนะ ท้อง่ายจัง
เสร็จ
เจอเชอริวบ้านกลาง อันนั้นเครื่องไหนครับที่เสร็จ
บ้านเล็ก
ขวางบ้านเล็กใช่ป่ะไม่ใช่ตรงที่โล่งใช่ป่ะ
ตรงที่โล่งกำลังซ่อมเนี่ยเครื่องนี้กำลังซ่อม
ตรงที่โล่งทำเลมันไม่ค่อยดีอะไรผมก็เลย ชิงก่อน ถ้าไม่ระเบิดเอ้ยระเบิดนี่หว่าแล้วน่าจะระเบิดที่ผม น่าจะมาผมนะผม ผมระเบิด
ระเบิดเหรอ โอเค
ใช่ฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมาผมหรือไปทางนู้นโอเคมาผม
กูบอกว่าอย่าช่วยไง
สวนสนุกนะครับ ยังยังตามอยู่นะ เฮ้ยเสียงเบาแล้ว ยังอยู่ยังอยู่สวนสนุก
จุ่ม จุ่มเครื่องอยู่สามคนเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันรอบนี้มันขี้เกียจหา เฮ้ยแต่เสียงก็ยังอยู่นะ
โซนแถวนั้นหรือเปล่าวะแถวนั้นน่าจะมีเครื่องกระจุกกันอยู่
มีสองเครื่องสวนสวนสนุกอะ เอ้าไม่ไปเครื่องเสร็จด้วย
แต่ว่าจะโซน
ใช่ฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เสียดาย นั่งดันเปิดตู้กรีด มึงมากับไอ้เนื้อตัวเมื่อกี้เหรอ
ซ่อมบ้านใหญ่กันอยู่สองคน สามคน
เขาเล่นเลย เขาเล่นอะไรกันวะเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยลงไม้
Too bad it won't make it much better.
<laughs> มึงก็ไม่สนใจเครื่องเลยมึงมา เล่น
I'll see you dead.
เป็นหนังอินเดียไล่จับอยู่กูอยู่ได้ ไอ้ผีตัวนี้ เออ เออไปเครื่องเนิน เครื่องเชอริวอะ อะไรตรงที่ตุ๊กตากินฮะ แล้วก็อีกสองเครื่องอยู่สวนสนุกเลยโอ้โหสามเครื่อง ทำเลแย่มาก
หิวให้หิวให้ หิวให้
ผมมีฮิวไม่เป็นไรคุณส้ม
ผมหิวเร็วมาก
เร็วมากเหรอ
ใช่
อ่ามา
หิวร้อยอะ
ผมแบบเอากระเป๋ามาจัดหนักจัดเต็ม perk โทรศัพท์ ไปคุณส้มเราไปสวนสนุกกัน
มันเจอผม
ที่ไหน
ตรง เอ้ย มันหายไปแล้ว
มันไล่ไม่สุดหรอกถ้ามันจะเล่นเวสเกอร์แต่มึงมาเลือกโซนเครื่อง มันต้องมันต้องเล่นไล่ล่าครับมันโซนเครื่องไม่ได้เวสเกอร์ ผมจะไปเครื่องล่างสุดเลยนะ คุณส้มผมอยู่เครื่องล่างสุดมาไหม
ไม่ ผมก็สนุก
เครื่องล่าง
ผมให้มัน ให้มันห่วงสองเครื่องไง
ไอ้บน บนสุดผมพูดผิดเนี่ยผมอยู่ข้างๆคุณส้มอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
โอ้ แล้วก็ไม่บอก
โทษครับไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้า มันไล่ป่ะ
ใช่
ถ้ามันไม่ไล่บอกนะครับ ส้มถ้าหนีขึ้นบนมันน่าจะไม่ตามอ้าวตรงไหนอ่ะ เขาไปล้มตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงเครื่อง
อ๋อวนตรงเครื่องเล่นเหรอ
ใช่ มัน
อ่า
กำลังจะแขวนเครื่องระเบิด เครื่องระเบิดปล่อยเลย เดา
นู่นระเบิดก็ระเบิดเครื่องเพื่อนชัวร์
ระเบิดเครื่องเชอริล ไปเครื่องสองคน เอ้ยไม่ไปเครื่องพี่เปอร์ ไปเครื่องพี่เปอร์ แม่งหักมุม คือเพื่อไปเครื่องพี่เปอร์เลย แล้วก็ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาฮุก
ดึงได้ป่ะ
ไม่ได้
อยากดึงอ่ะ
มันจะฆ่าผมเหรอครับ
<laughs>
นั่นแหละ เอาดิ มึงเฝ้าเพื่อนเครื่องก็เสร็จเอาเพื่อนมาอีกคนนึง เอาสิ สวย ลงไปทางนู้นเลย มันไม่มาหรอก
มาเดี๋ยวฮิวให้ตรง ประตูอยู่ไหนบ้างนะเอาประตูอยู่ทางนู้นไปหน้าประตูเลยก็ได้คุณต้อง
โอเค
เอามา
พี่เปิดประตูเลย ผมมีกล่องฮิวเดี๋ยวผมฮิวรอ
โอเค อีกประตูอยู่ขวากลาง
เดินล้มซะแล้ว
อาจจะต้องไปเปิดประตูเนี่ยนะตามหลักแล้ว
เอาอีเชี่ยเพื่อน
<laughs> เดี๋ยวผมไปเปิดขวากลาง โอ้แล้วแขวนซ้าย อ่าเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวผมเนี่ยไปเปิดประตูเดี๋ยวผมเนี่ยไปประตู
เดี๋ยวผมเออเดี๋ยวผมไปดึงเดี๋ยวผมไปดึง
เฮ้ยแต่ผมมีนกนะผมควรจะต้องเป็นคนเป็นเนียนไปนะ ไม่ทันหรอก อ้าวแล้วเพื่อนเจ็บ
เอ้า เวรกรรม มึงไม่เข้าพร้อมกูล่ะ ส้มเปิดเสร็จแล้วมาหน่อย
ทันป่ะวันเนี้ย
ถ้าเข้าพร้อมกันน่ะ ทัน แต่อีเจนน่ะ แม่งสึกไม่รอผม อ้าวคุณส้มจะเข้าคนเดียวเหรอ มัน
มันจะตาย
ผมขอห้าวิได้ไหมอ๋อเทรดเหรอโอเคโอเคโอเค
เทรดเลยเทรดเลยเทรดเลยเทรดเทรดเพื่อนมันจะตายก่อน
โอเค โอเค
มันเอาเพื่อนต่อวะเอ้ยไม่ไม่อุ้มอุ้มผมอุ้มผมไปไป regroup ก่อนไป regroup ก่อน
มึงหยุดเชอริว
เปลี่ยน hook มันเปลี่ยน hook มันเปลี่ยน hook มันไป
มึงหยุด
hook ใกล้ประตูอ่ะพี่ใกล้ประตูขึ้นโอเคประตูบ้านเล็ก
อ๋อโอเค
วน hook เหมือนเดิม ใคร เอ้าเชอเร็วไม่ไม่โอเคหิวละ มันตามใครไปไม่รู้บ้านใหญ่ โอเค
อ๋อ
กลับมากลับมากลับมา
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วลงมาเจอพอดี โอ้โห
น่าจะได้พี่เปิ้ลออกเลยออกเลย
อ่าฮะ ผมจะดูอยู่ว่ามันจะไปประตูไหน
ไม่รอดว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรมันได้อยู่กิน
ไม่ได้แล้วปะ
ได้มันได้อยู่กิน ถือ ถือกระป๋องสเปรย์มาเผื่อด้วย โอเคจบ happy เชอริว
อยากไม่ happy ไหมล่ะ
เชอริวก็เกือบเรื่องแล้ว อยากไม่ happy ก็ hap เป็นปกติอยู่แล้วใช่เหรอ สิบคืนร้อนไปแล้วเก้า
อืมเก้าจุดแปดด้วย
กรีดการ์ดกันเลย
ตอนนี้นกนกได้ใช้สามด่านติดแล้วอะแม่งเอานกมาเอ้ยเอากรีดมา
ป๊อปต่อขอขาวกรีด
อ่า
กลับมากลับมาฮิตนะ